ครับวันนี้ นี่เบกกิ้งโซดา และนี่มะนาว พอรวมกันแล้วมันจะฟูกลายเป็นฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่วันก่อนผมไปเจอสูตรนี้เขาบอกให้เอาไปล้างหน้า ผมนี่เหวอเลย อย่าหาทำนะเพื่อนๆ ออกแดดก็หน้าไหม้มันแรงมากๆเลยเพื่อนๆ คนท้องก็ไม่ควรลอง ดูสิมันกัดคราบสกปรกกระจุยกระจายขนาดเนี้ยล้างคราบมันคราบฝังแน่น ล้างกลิ่นตู้เย็นคราบตะกันน้ำแต่ห้ามล้างหน้านะเพื่อนๆ ทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็ถึงเวลาเล่น อันนี้ผมตั้งชื่อว่าจรวดฟูฟูฉลามซิ่งนะครับ เชื้อเพลิงของเราก็คือน้ำส้มสายชูบวกกับเบกกิ้งโซดานะครับ แล้วเราก็รีบปิดฝาเลยนะ ก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็เตรียมตัวพุ่งทะยานได้ 3 2 1 ขวดขนาดไหนก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อัตราส่วนเอาไว้ ส่วนใครมีอะไรแปลกๆ อยากให้ผมทดลองแนะนำได้นะครับ